เสียค่อนข้างที่เรารวยนะครับตอนนี้นช่วงท้ายนะครับโอ้โหมาเยอะมากมายอย่างนี้นะครับผมไม่รอชั้น I say hi And like I might say hey But you shouldn't worry About what they say Cause they got nothing About you, baby Nothing about you I know what you feel But right? ain't tell me more Regardless of the things that my head says I don't Most of, already, most of on the world you wasn't having all the fun All the girls that around us scum We don't direct till the time they get yes, some Giants just fall. like It's like a baby, I'll take it out I don't want to start without But more If there was something that you want to know i feel be all my dad, we never Cause we don't want to be too real And all that i just let it go Go, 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 go My baby, go Yeah, hands down, there will, will be another one. I've been no around and they will see another one. Because I'm stop, baby, we not number four. And you won't be the way got nothing more? Maybe you don't hold back, cash, but you feel taxes. i think about this I think you it's a day that you to don't charge to do but you always get a show, it's just like that boy got me like an internal my if you never knew, you'll never know, no, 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 do this สวัสดีข้างหลังด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอแนะนำัวก่อนเลยนะคะเนสนะคะนิสาเชน์สวยในส่งหรือว่าเนส AF9 ค่ะไหนมีใครได้ดู AF บ้างหรือเปล่ามีเปล่ามีไหมสมมติว่าจะมีคนถือป้ายนะคะถ่ป้ไม่ใช่สิสวัสดีชาสูตรประการด้วยนะคะวันนี้ก็ดีใจที่มีห้างใหญ่เปิดมาให้พวกเราได้เดินกันนะคะก็ การเปิดสาขาใหม่ของอุทิศคลินิกนะคะวันนี้เขามีโปรโมชั่นดีมากๆเลยค่ะที่เน่จะมาบอกก็คือมีหลายโปรโมชั่นมากแต่ว่าเดี๋ยวอุบไว้ก่อนเดี๋ยวจะมาล็อกเพลงให้ฟังต่อแต่ว่าถ้าใครอยากจะสวยหลอต้องไปเลยนะคะชั้นสองนะคะอยู่มุมฝั่ง,งนู้นก็จะเห็นเลยค่ะสีน้ำเงินนะคะสวยงามอยอามตาไปทําสวยทาหลอกกันได้เลยนะคะโอเคมีเพลงจังหวะเร็วๆมาแล้วนะคะเป็นเพลงสาวกแต่ว,ตว,ตว่านี่ก็ยังมีอีกเพลง ถทยชาโกโตมาเหมือนกันค่ะนี้เดี๋ยวเรามาฟังเพลงช้าพร้อมกันอีกเพลงแล้วกันนะคะเพลงนี้เป็นเพลงซึ้งๆค่ะเพลงเขาดังมากของรุ่นพี่นั่นเองนะคะก็คือพี่ต้นนสินศิ์นั่นเองค่ะกับเพลงนี้ค่ะโดยไม่มีเธอค่ะ

Hãy subscribe ta kênh Ghiền <coughs> Mì Gõ Để không bỏ lỡ những là hấp hãy trái không ะะคโอเคค่ะเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเมื่อกี้เพลงเช้าไปแล้วเดี๋ยวจะง่วงนอนกันนะคะเราต้องมาปลุกค่ะเราจะมาออกสเต็ปแดนซ์กันนะคะอยากจะรู้ว่าชาวสุนทรภารกานีเขามีสเต็ปพาแดนซ์กันหรือเปล่ามีหรือเปล่าพร้อมที่จะแดนซ์หรือยังะคะ oh. Oh. เริ่มจะกลัวแล้ว <laughs> อันนี้คนสุนทรภาก,การหรือคนที่ไหนคะอ๋อคนเด็กเน็นะคะ, <laughs> okay, คะโอเคค่ะโอเคค่ะเพลงนี้ค่ะเพลงสุดท้ายแล้วนะคะที่จะมอบให้ฟังแล้วก็ กระปอยอ่ะรู้จักปะรู้จักใช่ไหมถ้ารู้จักต้องเต้นไปพร้อมๆกันกับเพลงนี้เลยคะ่ะสดกระปิบกระปอยค่ะไหนเดินดี 海洋在北海。 ถ,ถูกคนแท้วันโี้ของวังเฮ้ยแต่ที่ชองเวลาความสดเธอจบหมดแล้วอย่าคิดจะต้องลาให้ยาอยากโทรไปหาแต่เราเป็นเนื้อคู่ตัวแม่ บอกเลยนะจุดจุดนี้รีบจิบเลยพี่ความสวยนัวจะเริ่มมีน้อยแล้วนะคะ <c oughs> มันแม,นมน่คู่แนคอาช่วยเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเสียงกรี๊ดเสียงปอกมือทงข้างบนข้างล่างข้างข้างหน้าข้างหลังเลยนะคะขอบคุณค่ะนี่เซิร์เก้าครับผมนะฮะสุดี่ในใจต้องแนสสวัสดีค่ะพี่สองค่ะ